รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เพื่อสิพอไปเฮา นี่ครับ มาเบิ่งบาดเดียวเฮา จวดครั้งเดียว ป๊าด พี่น้องกุ้งนะ กุ้ง สุดยอดครับผม ถ้ามันหลวมแฮงมันสิหลุด นี่ครับ มันต้องแบบนี้เลยพี่น้อง มันจั่งสิเข้าครับ ปลาซิวมันต้องแล่นเบิ่นๆๆ นะ เฮ้ย พี่น้องเด้อ แล้วก็เฮ็ดวิธีการทำแล้วก็มาใส่ให้เบิ่งพร้อมครับผม เอฟซีครับผม พี่น้องครับ รอบเดียว
เนี่ยปลาหมึกแห้ง ใส่เข้าไปเลย หมึกซุ่มนี้
เอาพี่น้อง มาแล้วครับ หนึ่งตัวครับ
น้องครับ นี่ต้มป่นครับ ตัดคาวครับ ใส่ลงไปน้ำ แล้วเขาอยากมา สวัสดีครับพี่น้อง เอฟซีนะครับ สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง หลังจากที่เฮาไปต่อคลิปที่เฮาไปใส่เบ็ดมาพี่น้อง ได้ปลามาก็ได้ป่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดกินเฮ็ดอยากพี่น้อง สิพามาเฮ็ดกินเบิ่ง หลังจากที่เฮาไปหามาได้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ต้มเรียบร้อยแล้วครับ นี่สองหนัง นี่ต้มป่นครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ป่นกินแลงพอดีครับ นี่ป่นกินแลงพอดีพี่น้องเอ้ย หาปลากันเลย มา พามากินข้าวแลงพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน เอฟซี นี่ของหวาน แตงโมผ่าไว้เรียบร้อย ตบท้ายด้วยของหวาน นี่พี่แมงดาพร้อมพี่น้อง จี่แมงดาใส่พร้อม โอ้ แมงดาก็เลย นี่ครับ จี่แมงดาใส่พร้อมพี่น้อง จี่ใหม่โพดวะ นี่ครับ ป่นใส่แมงดาพี่น้อง อ๋อ เชีย ต้มปลาสุกแล้วเฮาก็ลวกผักพี่น้อง ลวกบักเขือกะหล่ำครับ กินกับป่นปลาพี่น้อง ฝากถึงเอฟซีอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ กินมาเบิ่งวิธีการกินการอยากแถวบ้านๆ เฮาครับ แบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง คนอีสานนี่ไปอยู่ไสก็หากินคือเก่าครับ แบบเก่าครับผม นี่ครับ ต้มปลาป่น ลวกบักเขือ ลวกกะหล่ำ นี่ครับ ปลาป่นเรียบร้อย ตักออกไว้เรียบร้อย นี่ครับ ใส่เบ็ดได้สองตัว แล้วแลงพอดีครับผม เอาพี่น้อง จี่พริกตำพริกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิตำปลาใส่พี่น้อง กำลังใส่ปลาอยู่ครับ นี่ โอ้ ผักมื้อนี้พี่น้อง <laughs> หากินกับป่นครับ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ นี่ อันนี้ผักอิหยังก่อนนี่
อันนั้นงอก ไอ้หยังก่อน ทานตะวัน
ทานตะวัน
ทานตะวันงอก
ทานตะวันงอก มันก็มีหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้ ต้มบักเขือ ลวกผักกะหล่ำ ผักถั่วพู อันนี้ก็ผักข่า ผักเหม็นครับ ผักข่า นี่ครับ ผักเฮากินแลงพี่น้อง หาปลาได้ป่นแลงอยู่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ คลิปนี้พามากินเนาะพี่น้องเนาะ พามาทำอาหารกินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนั้นก็เป็นหน่อไม้ครับ อันนั้นก็แหนมครับ นั่นของหวานเฮา หลังจากกินข้าวเรียบร้อย เฮาสิมากิน มาพี่น้อง มาร่วมแลงนำกันครับผม บรรยากาศการกินข้าวไปคนอีสานพี่น้อง อยู่ไสก็หากินแบบบ้านๆ เฮาคือเก่าครับผม
วิธีทำก็ง่ายๆ แกะปลา แยกปลา
หากินง่ายๆ ครับ แกะปลาเรียบร้อย แยกปลาชิ้น เอาแต่ชิ้น เอาแต่เนื้อมันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เลยครับ นะ ใส่เนื้อลงไปก็ตำเลยพี่น้อง มากินข้าวแลงกับป่นปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กับข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียวหอมเป็นไห้ <laughs> นึ่งใหม่ๆ เลย คันบ่เผ็ดก็จี้พริกหน่อย พอทันบ่เผ็ด เฮาเอาพริกผงใส่นำก็ได้ครับ หรือพริกป่นใส่นำครับ นี่ ใส่พริกป่นไปนำจักหน่อย
ใส่สองยี่ห้อมันจั่งแซ่บ
ใส่สองยี่ห้อมันจั่งหอมว่าซั่น ใส่เข้าไป โอ้ย ปลา ใส่เหยื่อปลาหมึกเด้อพี่น้อง เฮาใส่แล้วเฮากินได้เลยหัวมันพี่น้อง พู้นน่ะ ใส่ปลา เหยื่อปลาหมึกเด้อพี่น้อง แซ่บคัก
ได้แล้ว น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้มครับ ต้มใส่กับปลาครับ
ใส่ตะไคร้พร้อมเด้อ
เริ่มใส่ฮอดตะไคร้เด้อพี่น้อง ทันสมัยแล้วทุกคน ตัดคาวครับ ใส่ลงไปน้ำ คันเฮาอยากมักหลาย เฮาก็ใส่หลายพี่น้อง แจ่วปลา มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักแก่นๆ ก็ใส่หน่อยๆ เฮามักหลายก็ ป่นปลานี่มันกินอิ่มเด้อพี่น้อง มันโตหนึ่งส่ำโตหนึ่งสองโตนี่กินอิ่มเด้อ สี่ห้าคน เฮามัก ย่านบ่อิ่มเฮาก็ใส่น้ำเข้าไปอีกนะ
มันหลายแล้ว
นี่ครับ
ข้นดีครับ
ข้นๆ ส่ำนี้ครับ ผมมักข้นๆ ส่ำนี้ครับ ป่นปลา ปลาเฮาที่ได้ใส่มาได้ใหม่ๆ หามาได้ใหม่ๆ จากป่าธรรมชาติพี่น้อง มันจะหอมดี
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บครับ ผงนัว เอาชูรสลงไป เด็กชูรสลงไป ขาดบ่ได้พี่น้อง
ผงนัว
ผงนัว
อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการชิมนะ คนๆ
ใส่น้ำไปอีกหน่อย
คันมันจางก็เติมน้ำปลาตั๊ว
นี่ครับ ว้าว พี่น้อง ป่นปลาสดๆ ปลาได้มาสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง อันนี้ต่อจากคลิปไปดักไปใส่เบ็ดมาเนาะครับพี่น้องเนาะ ต่อกันเลยครับคลิปนี้
ชิม
ลองคลิปต่อกันเลยครับผม ชิมก่อน เอ้า ได้แล้ว ได้แล้ว ตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอดีแล้ว มาเยอะ มาเยอะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ตรงนี้หอม
กินข้าวครับ
ใส่หอมก็ใส่หอมได้ หอมสด หอมหยังก็ใส่ได้
หอมสดมาโรยลงอีกจักหน่อยครับ ถ้ามี แต่บ่มีก็บ่เป็นหยัง ถ้ามีก็ใส่หอมบั่ว ใส่หอมนั่นใส่เข้าไป
หอมแดงก็ได้
ใส่หอมแดงหอมบั่ว แซ่บคัก เอาพี่น้อง จัดจานเรียบร้อยแล้วครับ มาครับ ข้าวแลงครับผมเนี่ย อาหารของหวานของคาวเตรียมพร้อม ผักชีลาว นี่ครับ เนี่ย แหนม นี่ครับ หาปลาได้ป่นแลง มื้อนี้พรานแจ๊บก็อยู่ครับนี่ <laughs> พรานแจ๊บผู้เก่านั่นแหละครับ
บวมซื่อๆ ครับ
เสื้อผ้าลาวตัวใหญ่ซื่
อ สูบลมใส่
<laughs> เป็นไง ใส่ฮอดแมงดาเลยพี่น้องนี่ ใส่ฮอดแมงดาครับ แจ่วแมงดาพร้อม
ใส่วิญญาณแมงดา
<laughs> วิญญาณแมงดา ฝากช่องติ๊กต็อกให้เจ้าได้ไหม ติ๊กต็อกไหม ชื่อว่าจั่งใดก็
ว่าบ่จำชื่อบ่ได้
<laughs> หาจนได้เงินน่ะแม่พี่น้อง จำชื่อบ่ได้ว่าซั่น ช่องติ๊กต็อกพรานแจ๊บก็มีเด้อครับ ช่องติ๊กต็อก ฝากไปเบิ่งให้ลาวแหน่ นิกร โสสุดนั่นน่ะ เข้าไปโลด เห็นโลด
มันภาษาอังกฤษเด้อ
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับ พิมพ์เข้าไปโลดครับ นิกร โสสุด
บ่ได้สมัครหยังพี่น้อง คู่ชีวิตสมัครให้
แอดมิน ใส่หอยแมงดาบ่เป็น
จะวิญญาณ
ก็บ่เห็นกับข้าวนะ เอาเลยเจ็บได้ละดิน